สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มพนาชาแนลจะพามากราบพระ ที่วัดศรีอุทุมพร จังอำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์นะครับ วัดที่นี่เป็นศิลปะผสมระหว่างไทยกับออกแนวแนวเขมรโดยเฉพาะพญานาคนะครับ สวยสดงดงามวัดหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้นะครับ เชิญ FC ของพนาชาแนลรับชมเลยนะครับ มณฑปหอไตรปิฎกนะครับ มณฑปหอไตรวัดศรีอุทุมพรนะครับ ตรงนี้ สวยงามมากครับ คือในส่วนวัดศรีอุทุมพรตรงนี้นะครับ ความงดงามของวัดศรีอุทุมพรนะครับผม สวยงามมากครับ ครับดูความงดงามนะครับ ศรีอุทุมพรครับ เอามุมมาดูมุมด้านนี้นะครับ ความงดงามของวัดศรีอุทุมพรครับ มองมุมไหนก็สวยงามหมดเลยครับ วัดแห่งนี้ครับ ดูความงดงามนะครับ นั้นพระพญานาคคู่นะครับ ความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับพญานาค ที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะกราบไหว้นะครับ วัดศรีอุทุมพร จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งครับที่วัดแห่งนี้ มุมสวยสดงดงามของวัดศรีอุทุมพรแห่งนี้นะครับ ครับดูวิหารแก้วแล้วก็วิหารโบราณเดี๋ยวไปดูวิหาร ไม้สักทางโน้นนะครับว่าเป็นยังไงก็อีกส่วนหนึ่งของบริเวณวัดตรงนี้นะครับ วิหารของวัดศรีอุทุมพรนี่วิหารไม้สักนะครับ นี่ก็สวยสดงดงาม มุมหนึ่งนะครับ คือซุ้ม ตรงนี้นะครับนี่คือความงดงาม ครับนี่คือความงดงามของวัดตรงนี้นะครับ สวยงามมากมากวัดนี้นะครับ นี่คือความงดงามของวัดศรีอุทุมพรตรงนี้นะครับบริเวณวัด นี่หอมีดอาคมเทพ ศาสตราวุธมีดใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ ผมจะขึ้นไปดู มีดที่ใหญ่ที่สุดในโลก อยู่ด้านโน้นครับ จะดูมีดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไปดูในส่วนของมีดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อยู่ที่วัดศรีอุทุมพร เป็นมีดหมอนะครับ ด้านของมีดหมอเดินมาลอด คมมีดกันครับ นี่คือมีดของ สมเด็จพระเจ้านเรศวรนะครับ ส่วนของมีดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนั้นก็เป็นหอไตรศาลาการประเรียนนะครับ นี่คือความงดงามของวัดศรีอุทุมพร ตรงนี้นะครับ สวยสดงดงามครับ นี่พญาเทพท้าวเวสสุวรรณ สองตนนะครับเฝ้าหอมีดหอไตรมีดใหญ่สุดในโลกตรงนี้ครับ ครับนี่คือความงดงามหลังของวัดแห่งนี้นะครับ ซุ้มประตูด้านหลังของวัดศรีอุทุมพร ครับตรงนี้วัดนี้ก็สวยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ความงดงาม อีกมุมหนึ่งนะครับ ของวัดศรีอุทุมพร สวยงามมากวัดนี้นะครับดู ก็ ญาติโยมก็มาเยี่ยมชมนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะครับเพราะวันนี้วันหยุด ดูด้านภาพมุมกว้าง ภาพรวมของวัดศรีอุทุมพรแห่งนี้นะครับนี่คือมุมกว้างที่ไปเยี่ยมชมมานะครับ มีความงดงามของวัดศรีอุทุมพรวันนี้นะครับ สวยนะครับวัดศรีอุทุมพร มุมกว้างครับสวยสดงดงามของวัดแห่งนี้นะครับ วัดศรีอุทุมพรแห่งนี้ ความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับ ดีครับวันนี้หนุ่มพนาชาแนลพามาเที่ยววัด อุทุมพรนะครับผม วัด สไตล์ คล้ายๆเขมรครับ พญานาค คือความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับผม ซูมไม่ใกล้ให้ ความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปลอด ปาก นะครับย้ำนะครับ วัดแห่งนี้นะครับ วิหารแก้วของวัดศรีปทุมพรนะครับ สวยงามมากครับวัด งดงามอีกวัดหนึ่งนะครับวัดศรีปทุมพร ลูก ลอด ถ้ำประตู พระเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ วิหารแก้วครับ ของวัดศรีอุทุมพรนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับ วัดแห่งนี้ครับสวยงามมากนะครับ วิหารแก้วของวัดศรีอุทุมพรตรงนี้นะครับ ก็อีกวัดหนึ่งที่สวยสดงดงามของจังหวัดนครสวรรค์ครับ เดี๋ยวจะพากลับไปกราบไหว้พระด้านใน นะครับว่าเป็นความสวยสดงดงามยังไงครับผม ซูมใกล้ๆนะครับ ความงดงามของ วัดศรีอุทุมพรตรงนี้นะครับ มีพระยาเวสสุวรรณ นะครับ พญาเวสสุวรรณ วัดศรีอุทุมพรนะครับมีสองตนครับ ความงดงามของวัดศรีอุทุมพรนะครับ ความงดงามของวัดแห่งนี้ครับสวยงามมากวัดหนึ่ง สดงดงามเดี๋ยวไปดูด้านในครับว่าเป็นยังไง ทางขึ้นไปวิหารแก้วด้านบนก็ขึ้นไปได้นะครับ ส่วนของ ทางเข้าวิหารแก้ววัดศรีอุทุมพรนะครับสวยมากครับ ดูความงดงามของภายในวิหารแก้ววัดศรีอุทุมพรตรงนี้นะครับ สวยสดงดงามมากครับ วัดแห่งนี้ ดูครับซุ้มประตู ของวัดศรีอุทุมพรแห่งนี้นะครับ คือความงดงามของสถาปัตยกรรมตรงนี้นะครับ สดงดงามมากครับ ตรงนี้ ครับเดี๋ยวไปดูด้านโน้นกันต่อ เสาแต่ละเสาของวัดแห่งนี้นะครับ ที่สวยสดงดงามมากๆครับ วัดหนึ่งเลยนะครับที่อยู่ตรง จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้นะครับนี่คือเสาของวัดศรีอุทุมพร ตรงนี้นะครับสวยมากครับ ไปดูด้านในครับ ไปดู ด้านโน้นกันต่อครับนี่คือความสวยงามของวัดศรีอุทุมพรตรงนี้นะครับ ในส่วนของบริเวณวัดตรงนี้นะครับ เยี่ยมชมกันตรงนี้คนค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนว่าเป็นยังไงคือด้านเพดานของวัดตรงนี้นะครับ ความสวยงาม ครับ ด้านบนนะครับชมด้านบน ของอุโบสถวัดศรีอุทุมพรแห่งนี้นะครับอายุ2ชั้นเสา100ต้นนะครับขึ้นไปดูด้านบนครับว่าเป็นไง ไปดูด้านบนครับ เป็นยังไงครับ ความสวยงามของวัดแห่งนี้นะครับ วัดศรีอุทุมพรครับ ความงดงามของวิหารแก้วตรงนี้นะครับ นี่ก็สวยงามครับ ในส่วนของวัดศรีอุทุมพรตรงนี้นะครับ สวยงามมาก อีกวัดหนึ่งนะครับที่หนุ่มพนา เจอขอถ่ายเวดดิ้งในงานแต่งครับ สวยสดงดงามวัดหนึ่งนะครับมาดูกราบ พระพุทธรูปด้านในครับ ตรงนี้ไปดูนะครับ มาดูด้านในที่ครับโอ้สวยมาก ครับขออนุญาตมาถ่ายทำลง YouTube หน่อยนะครับ สวยงามมากครับวัดนี้ครับวัดศรีอุทุมพร ครับ ในส่วนของ ความสวยสดงดงามของวัดแห่งนี้นะครับผม ในส่วนของความงดงามของวัดแห่งนี้นะครับผมความงดงาม สวยจริงๆครับมาดูนั่นเรียนไม่สัก ในส่วนของวัดแห่งนี้นะครับ นี่คือ ในเขตของ อำเภอบรรพตนะครับ ความงดงามของวัดแห่งนี้ครับ ศรีอุทุมพร ครับผม ครับ คลิปการเยี่ยมชมวัดศรีอุทุมพรของหนุ่มพนาชาแนลวันนี้ก็คงมีสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆ FC เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับ